อะไรวะเนี่ย อ๋อ คนจน คนจนเอาแคร่ไม้ไผ่มาทำเตียงนอน โอ้ใช้แค่ไม้ไผ่ อุ๊ย ไม้ไผ่หนีบตูด โอ้ย โอ้ย โอ้ยเลือดออกเลย หลั่งเลือดตูดบูชาความรัก โอ้ย เวรแท้ๆช่างมัน เฮ้ย อีทีนี้ก็คลำหา คลำผิดไปคลำมาสาลิกาเข้า เจ้าตัดหัวกูซะมั้ง แต่ไม่น่ายากมันใหญ่กว่ากันเยอะ คลำดูสิ ใครเป็นใคร อีเอี้ยงตด หมดอารมณ์เลยกู โคตรเหม็น ถ้าไอ้พนันกลิ่นมันตดอย่างเงี้ยฉันไม่มีเมียแม่ง เสียงเอ่ยเสียงตด ของสาว เพียงเบาๆกลิ่นเน่าๆลอยมา กลิ่นบุดบูดวิ่งผ่านรูตูด อีตา ดมดูก็รู้ว่า ไม่ได้ถ่ายยาเป็นปี